ความสำคัญของพระพุทธศาสนานะครับ พระพุทธศาสนานอกจากจะเป็นศาสนาประจำชาติแล้วยังมีความสำคัญในฐานะ หนึ่งนะครับเป็นสถาบันหลัก ของชาติไทยเราด้วยนะครับ สถาบันหลักของประเทศไทยเรามีอยู่สาม สถาบันนะครับก็คือหนึ่งชาติ สองศาสนา สามพระมหากษัตริย์นะครับ ศาสนาพุทธก็เป็น สถาบันหลักหนึ่งในสามนะครับ สองมีความสัมพันธ์กับการดำเนินชีวิตประจำวันของคนไทย นะครับ สามมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ ผลงานทางวัฒนธรรมไทย นะครับนี่ก็คือความสำคัญของพุทธศาสนาโดยรวมๆทั่วๆไปนะครับ เราเป็นชาวพุทธนะครับจึงควรศึกษา ความสำคัญของพระพุทธศาสนาให้รู้เข้าใจและปฏิบัติตนให้ถูกต้องนะครับ นะครับต่อไปนะครับ ก็จะ มา บอกนะครับ ขอบข่ายเนื้อหาที่เราจะได้เรียนนะครับในชั่วโมงนี้นะครับ ความสำคัญของพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสอง สองหัวข้อเรื่อง นะครับก็คือความสำคัญของพุทธศาสนา หัวข้อที่หนึ่งก็คือความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตประจำวัน นะครับแล้วก็ พระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมไทยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ ความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ พระพุทธศาสนามีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างไร คนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนาได้นำหลักคำสอน ทางพระพุทธศาสนามาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน จนทำให้คนไทยมีลักษณะนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเป็นมิตรยินดีให้ความช่วยเหลือผู้อื่น จนชาวต่างชาติตั้งสมญานามว่าสยามเมืองยิ้ม นะครับ นี่ก็คือ ความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของพวกเรา นะครับ เราไปดูกันว่าพระพุทธศาสนาเนี่ย มีความสัมพันธ์ต่อการดำเนินชีวิตของเรา ตั้งแต่ตอนไหนถึงตอนไหนในแต่ละวันหนึ่งนะครับ เราไปดูกันนะ คนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนา ได้นำหลักธรรมคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนามาปฏิบัติ ใช้ในชีวิตประจำวัน จนทำให้คนไทยมีลักษณะนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเป็นมิตร ยินดีให้ความช่วยเหลือผู้อื่น อย่างเราจะเห็นได้จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ คนไทยของเราก็มีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเป็นมิตรและก็ให้การช่วยเหลือ ในการบริจาคทรัพย์เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยโควิด สิบเก้า มีการบริจาคหน้ากากอนามัยนะครับ ช่วยเหลือคนที่ประสบภาวะภัยเรื่องของโควิด สิบเก้า เราก็เห็นกันนะครับ ว่าคนไทยของเรามีนิสัยแบบนี้จริงๆ คือช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ จากลักษณะเด่นของคนไทย ชาวต่างชาติจึงตั้งสมญาว่าสยามเมืองยิ้มนะครับ นี่แหละคือที่มาของคำว่าสยามเมืองยิ้ม คือเราเป็นคนจิตใจดียิ้มง่ายนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูว่าการดำเนินชีวิตประจำวันของคนไทยตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำมีความผูกพันกับพระพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่นอย่างไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนเช้าก่อนไปโรงเรียน เราทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เพื่ออุปถัมภ์พระพุทธศาสนานะครับ เพื่อเผื่อแผ่ส่วนบุญ ส่วนกุศลให้แก่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เราก็จะมีการทำบุญกับพระอาจารย์ โดยการตักบาตร พระอาจารย์ท่านก็จะได้นำอาหารที่เราใส่บาตรไปฉัน พระอาจารย์ก็จะไม่มี พระอาจารย์ท่านก็จะมีแรงในการมาสอน สอนญาติโยม เป็นการเผยแผ่พุทธศาสนา และญาติโยมก็ได้ทำบุญ อุทิศส่วนบุญให้กับญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เมื่อนักเรียนใส่บาตรแล้ว นักเรียนมาถึงโรงเรียนเมื่อมาถึงโรงเรียนเราก็จะยกมือไหว้ครูนะครับ ไหว้ครูอาจารย์เพื่อแสดงความเคารพและกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ การแสดงความเคารพกันเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาก่อนเข้าโรงเรียนเราได้สวดมนต์ไหว้พระ ซึ่งเป็นระเบียบปฏิบัติของโรงเรียน ก่อนเข้าห้องเรียนนะครับ เราก็จะมีการเข้าแถวหน้าเสาธงนะครับ ทำกิจกรรมหน้าเสาธงมีการสวดมนต์ไหว้พระ ทำให้เรามีจิตใจสงบ และเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียน ขณะเรียนหนังสือ เราจะพบว่ามีคำในภาษาไทยจำนวนมากจากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต ซึ่งเป็นคำที่มาจากพระพุทธศาสนาเช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ครู อาจารย์ ภรรยา สามี บุตร นะครับ คำเหล่านี้ก็เป็นคำมาจากพระพุทธศาสนา ตอนค่ำก่อนนอน เราได้สวดมนต์ไหว้พระเพื่อระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย เพื่อทำจิตใจให้สงบ นอนหลับสบายได้ไม่วิตกกังวลนะครับ อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ของพระพุทธศาสนากับการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็คือตั้งแต่เช้าตักบาตรไปโรงเรียนไหว้ครูบาอาจารย์ เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ และก็เรียนหนังสือ เราก็ได้เจอคำต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับ จนถึงเข้านอนเราก็มีการไหว้พระก่อนนอนนะครับ เราจะเห็นว่าการดำเนินชีวิตประจำวันของเราแทบทุกช่วงเวลาจะมีความสัมพันธ์กับพระพุทธศาสนาอย่างมากเลยนะครับ และก็ยากที่จะแยกออกจากกันได้เลยนะครับ ทีนี้จะเป็นหัวข้อที่สองนะครับ พระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์งานทางวัฒนธรรมไทยนะครับคำว่าวัฒนธรรมไทยเราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ คือวัฒนธรรมทางวัตถุ เช่น สิ่งก่อสร้าง สิ่งของเครื่องใช้ และก็วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุ เช่น ภาษาวรรณกรรม ประเพณี พิธีกรรมนะครับ ซึ่งวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย ส่วนใหญ่เกิดจากแรงบันดาลใจและแรงศรัทธาที่ผู้สร้างมีต่อพระพุทธศาสนานะครับ นี่คือความสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมไทย ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ วัดนะครับ ชาวพุทธได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและกำลังทรัพย์ ร่วมกันสร้างวัดและสิ่งก่อสร้างต่างๆ ภายในวัดอย่างวิจิตรงดงาม เช่นโบสถ์ วิหาร เจดีย์ เพื่อแสดงออกถึงศรัทธาของตนเองนะครับ เราจะเห็นว่าประเทศไทยเรามีวัดวาอารามมากมาย มีความสวยงาม วิจิตรพิสดารนะครับ เป็นวัฒนธรรม ศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงาม นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่างเนาะ ถาวรวัตถุหรือสิ่งก่อสร้างภายในวัด งานสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นจากความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ เป็นโบสถ์นะฮะ เป็นรูปโบสถ์ เป็นวิหารนะครับ ที่อยู่ในวัด ประเภทที่สองคือเป็นประเภทภาพวาดนะครับ ภาพวาด มีการสร้างสรรค์งานจิตรกรรม เรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เช่นพุทธประวัติ ชาดก ประดับไว้ตามฝาผนังโบสถ์หรือวิหารตามวัดต่างๆนะครับ นักเรียนก็ไปวัดนักเรียนก็จะเห็นตามผนังโบสถ์นะตามผนังศาลาการประเรียนใหญ่ๆ จะมีการวาด มีภาพวาดเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ที่สวยงามให้เราได้ศึกษาให้เราได้ชมนะครับนี่คือตัวอย่าง จิตรกรรมฝาผนังที่เกิดจากความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา สามนะครับ พระพุทธรูปเป็นวัฒนธรรมทางวัตถุ ประเภทที่สามนะครับ มีการสร้างพระพุทธรูปปางต่างๆ เป็นรูปเคารพ เพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าและใช้เป็นสัญลักษณ์สำหรับเคารพบูชาแทนพระพุทธเจ้านะครับ ตามวัดจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ ให้นักเรียนเวลานักเรียนไปวัดนักเรียนไปไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆ และที่บ้านก็จะมีพุทธรูปองค์เล็กๆนะครับ ที่ผู้ปกครองนำมาบูชาที่ที่บ้านเป็นพระประจำบ้านเอาไว้กราบไหว้นะครับนี่คือตัวอย่างพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ งานประติมากรรมที่เกิดจากความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา ภาพที่หนึ่งจะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ภาพที่สองเป็นพระพุทธรูปปางประถมเทศนา และภาพที่สามจะเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาตินะครับประเภทที่สี่นะครับ วรรณกรรม วรรณกรรมเป็นอิทธิพลการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมไทยประเภทไม่ใช่วัตถุนะครับ ก็คือมีการนำเอาเรื่องราวต่างๆมากมาย เช่นพุทธประวัติ ชาดก ตำนานต่างๆมาเล่าสืบต่อกัน และเรียบเรียงเป็นวรรณกรรม เช่น มหาเวสสันดรชาดก สุวรรณสามชาดก ทศชาติชาดก และพระมหาชนก นะครับ นี่เป็นวรรณกรรม ในลักษณะของเป็นหนังสือการ์ตูนเพื่อให้ง่าย กับการอ่านของคนทั่วไปนะครับ เรื่องน่ารู้เพิ่มเติมนะครับ พระพุทธรูปหมายถึงรูปสร้างขึ้นมาแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อกราบไหว้บูชา อาจใช้การแกะสลักจากวัตถุต่างๆ เช่นศิลา งา ไม้ หรือวัสดุอื่นๆ นอกจากนี้ยังอาจใช้การปั้นหรือการหล่อด้วยโลหะก็ได้ โดยทั่วไปคำว่าพระพุทธรูปเนี่ยมักจะหมายถึง รูปขนาดใหญ่ พอที่จะวางบูชาได้ สำหรับรูปขนาดเล็กมักจะเรียกว่าพระเครื่อง อย่างไรก็ตาม ทั้งสองแบบสามารถเรียกว่าพระพุทธรูปได้เช่นกัน นะครับ อย่างในรูปภาพนี้ก็จะเป็นรูปพระเครื่อง เอาไว้สำหรับห้อยคอ บูชาด้วยการห้อยคอห้อยติดตัวไว้นะครับ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธ ต่อไปนะครับ ครูก็จะทำการบูรณาการเสริมเพิ่มความรู้ให้กับนักเรียน
กินอะไร
ให้รู้กับ
จะกินเอ็นเส้นก๋วยจั๊บ
ให้ได้รู้
คือมัน
ประเทศต่างๆ เพื่อนบ้านของเรา สองประเทศด้วยกันว่าเขา นับถือศาสนาอะไรบ้างนะครับ บูรณาการอาเซียนวันนี้เราจะ บูรณาการสองประเทศคือประเทศบรูไนดารุสลาม ศาสนาที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือได้แก่ ศาสนาอิสลาม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พระพุทธศาสนา สิบสามเปอร์เซ็นต์ คริสตศาสนา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเทศที่สอง ประเทศกัมพูชา ประเทศกัมพูชา ศาสนาที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือได้แก่ พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทเป็นหลัก นะครับ เอาละนะครับ วันนี้ครูหนุ่มก็ได้บูรณาการเสริมเพิ่มความรู้ให้กับนักเรียนเรื่อง ประเทศอาเซียนสองประเทศที่ มีการนับถือศาสนาคล้ายๆกับเรา โดยเฉพาะประเทศกัมพูชาเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นพุทธศาสนา แต่ในบรูไนดารุสลามเป็นประเทศอิสลาม แต่ก็ยังมีชาวพุทธอยู่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี สิบสามเปอร์เซ็นต์